สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกับแบในช่วงแรกของมือวันที่เก้าเดือนพฤศจิกายนนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังนะคะแนวทางจากพระอาจารย์สายใหม่ค่ะมื้อนี้พระอาจารย์มีแนวทางความฝันมาเว้าสู่ฟังนะคะ พี่น้องแนวทางของพระอาจารย์สายใหม่ในคลิปนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ค่ะ
จ้าเจริญพรเย้ฝันคือ
<laughs>
กันเนาะเนาะ
ฝันตีค่ะพระอาจารย์
หมู่ฝันว่าผู้เฒ่าสิไปซื้อเลขนะ
อืมค่ะ
ย่างไปประมาณเป็นกิโลไปย่างไปฉันได้ย่างน้ำก้นเอ้าว่าย่างไว้แต่ตาแน่ว่าเถอะเอ้ามันบ่มันบ่มีสามล้อขี่สิบ่น่ะไปอีกย่างไปอีกน้อยก็มีดอกว่านะว่า
ค่ะ
เขาสิไปเห็นสามล้อจอดอยู่สามสามสี่คันก็บ่ได้ขึ้นสามล้อดอก
ค่ะ
จากนั้นก็เลยเอ้าก็เลยย่างไปใกล้แล้วก็เลยถามตัวไหนล่ะว่าห้าเก้าเจ็ดสามเก้าเจ็ดก็นะว่าเอา
ห้าเก้าเจ็ดสามเก้าเจ็ด
สามเก้าเจ็ด
คืออันอันอันผู้นี้เพิ่นเป็นผู้หญิงหรือผู้ว่าผู้ชายนะคะพระอาจารย์คะ
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้ชาย
ผู้เฒ่าผู้ชายเพิ่นว่าเพิ่นสิไปซื้ออีหยังเกาะเพิ่นว่าสิไปไปหยังเกาะคะ
ผู้เฒ่า เพิ่นสิไปซื้อเลข
โอ้ค่ะ
ซื้อเลขซื้อเลขตัวไหนว่าซั่นซื้อสามเก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดก็เนาะ
โอ้ย่างเอาปะติค่ะ
เออเออมันเป็นตัวกลับตัวนี่คิดว่า
ค่ะ
แบบว่าไอ้ฉันก็บ่ได้ย่างหรอกฉันก็บังเอิญไปยังเพิ่นสิเอาไปซื้อในตลาดนะ
ค่ะ
อะไรแต่ยืนเว้าอยู่ข้างสามล้อนั่นน่ะโอ้ยบัดคือบ่เห็นบัดย่างมาพี่จึงเห็นสามล้อว่าซั่นเนาะบัดเข้ามาในตลาดจึงเห็นบ่ได้ขี่ผ่านสามล้อเนาะว่าซั่นบัดนี้โตโตไอ้ตัวนี้ก็เอาไว้คือเก่าเด้อ
ตัวใดคะ
โตสี่เจ็ดเก้าเอาไว้คือเก่า
ค่ะ
กับห้าห้าหกเจ็ด
สี่เจ็ดเก้ากับห้าหกเจ็ด
กับหกสี่เจ็ด
หกสี่เจ็ด
เอ่อเลขล่างก็เหมือนเดิมละหกแปดกับสองสี่
ล่างนี่หกแปดว่าติคะ
เออหกแปดสองสี่
อืมค่ะ
เออแล้วก็ ห้าเก้าก็ กันไปนะ
กันห้าเก้าค่ะ
เออกันห้าเก้าสองหกแปดกับสองสี่เนี่ยพอๆกันละ
อัน
อ่า
ซุมวันนี้เป็นคำนวณเนาะค่ะพระอาจารย์
ใส่ก็
ซุมอันที่พระอาจารย์ไล่มานี่สี่เจ็ดเก้าห้าหกเจ็ดนี่เป็นคำนวณแม่นบ่คะ
มันแต่ว่าตัวสี่เจ็ดเก้าเป็นเลขคำนวณกับไอ้ กับไอ้หกสี่เจ็ดเนี่ยเป็นเลขคำนวณโดยตรงเลยล่ะ
โอ้แต่ว่าห้าหกเจ็ดนี่เป็นตัวกลับของห้าเก้าเจ็ดบ่คะพระอาจารย์
เออก็เลยกลับไว้ซื้อหาหกเจ็ดกลับไว้ซื้อ
อืมค่ะค่ะ
แต่ว่าเลขคำนวณกับสี่เจ็ดเก้ากับหกสี่เจ็ดเนี่ยนะแต่ว่าเลขฝันมันวัดตรงกับคำนวณพอดีนะ
โอ้ค่ะ
มันเป็นบ่วัดจีกับวัดจีกับเป็นเก้าเจ็ด
ค่ะ
แต่ว่าตามฉันว่าตรงสูงมันก็ พอๆกันล่ะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็ได้พอๆกัน แต่ว่าโต โตมาแห้งแน่ก็สี่เจ็ดเก้ากับ ห้าเก้าเจ็ดนี่นะ
ค่ะ
ห้าเก้าเจ็ด กับสี่เจ็ดเก้าเนี่ยนี่ละสองตัวตัวเต็งนะ
ค่ะตัวเต็ง ตัวเต็ง
เออตัว
ตัวเต็ง
ตัว
อ่าสี่เจ็ดเก้ากับห้าเก้าเจ็ดบ่คะ
เออเออตัวหกหกสี่เจ็ดกับห้าหกเจ็ดเป็นตัวรองไว้
จ้า
อ่า เลขเลข เลขล่างไหนเน้นที่ หกแปดไป
หกแปดค่ะ
เน้นที่หกแปด
ค่ะ
รองสองสี่ไว้ซะ
จ้า
อ่าหกแปดรองสองสี่ไว้ เออ จากนาทีแล้ว
โอ้ยสี่นาทีหนึ่งพระอาจารย์คะอันวันเสาร์นี่ส่วนมาก
เออ
มันสิมาตัวใดจากสถิติของพระอาจารย์
บ่ มันเจ็ดเจ็ดเป็นไม้แล้วหัวนี่
เจ็ดว่าติค่ะ
เพราะว่า เออเพราะว่าฉันค้นค้นพ่อสูตรไม่แล้ว
สูตรอันใดอีกล่ะคะพระอาจารย์
โอ้ย ได้สถิติเบิ่งและป้ามันถือมาเป็นตะนายดีตัวเจ็ดนี่ว่า
อุ้ยติคะ
เออ
หอก็เห็นติพระอาจารย์ได้ให้ข้าหน่อยบ่นี่งวดนี้นะ
สูตรสูตรกลัวมือก็ได้เกียรติสูตร
สูตร
ใส่มือก็ได้เกียรตินะ
อ๋อสูตร
สอง
มันเป็นสูตรเลขมาตัวเดียวบ่คะพระอาจารย์
โอ้ยมันมันตัวไหนมันมีสองตัวเป็นวันมาโดดจังวะ
ค่ะ
ใช่ใช่สองตัวมาตัวหนึ่งขวาสองตัวมาตัวหนึ่งบัดนี้มีแต่ เกียรติทั้งนั้นเลยเนี่ย
อืม
โอ้จังว่าห่วยมันแม่นเหรอตัวเนี่ยว่า
ห่วยวันเสาร์มันก็เป็นวันเจ็ดเด้ล่ะครับปู่เอ้ยพระอาจารย์
วันมาตรงวันเจ็ดพอดีนั่นแหละแต่ว่า
วันเจ็ดนั่นแหล้วค่ะ
มันเป็นเลขดังจังได้อย่าเลขดังมาปะทะกันนะ
ค่ะ
มันเลขดังมาปะทะมันเนี่ยใจอ่อนโดดนะ เออ เอาที่แน่มันสิออกหกแปดครับผมหกแปดกับ ห้าเก้านี่แหละสองตัวนี่แหละเฮ้ย
อืม
ตัวสองสี่หมดวะเออห้าเก้าเนาะว่าตัวนึงเนาะ
ห้าเก้าตัวกันเด้อค่ะ
เออเน้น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 กับหกแปดนี่แหละ
ค่ะ
หกแปด หกแปดตัวสี่มันสี่ โกโลมันมันมันสี่บ้าบนแล้วมันก็จะเป็นหกแปดละ
ค่ะ
เออ เออ มาตัวสี่เจ็ดแปดมาตัว มันจะเอาไว้ลงเว้น น้ำมูวะ
เอาเอาไว้ก็ได้ตัวค่ะพระอาจารย์ คู่เดียวนึงไหมเนาะ
เอาไว้ก็ อย่า
สี่เจ็ดแปดนะคะ
อย่าจะเอาสี่เจ็ดเก้ากับ กับกับ ห้าเก้าเจ็ดนี่เด้อตัวตัวเน้นเด้อ
ตัวเน้นสี่เจ็ดเก้ากับห้าเก้าเจ็ดแล้วก็หกแปด
เออ เออ ตัวล็อกไว้ก็คือหกสี่เจ็ดกับ ห้าหกเจ็ดนี่แหละ
จ้ะ
อ่านี่แหละ อืม เอาคือว่านัดว่าสองโมงกว่าเอาเข้าไปเฮ้ยคือมิดแต่นอกบ้านนี้มัน
<laughs> ก็ยังก็ยังว่าโอ้ยไปหาตลาดไปตลาดไปหาซื้ออันอันแนวมาใส่บาตรฉันนี่ค่ะ พระอาจารย์ก็ได้ซะโอ้ยพระอาจารย์ให้หัวซะเนาะขึ้นอยู่ค่ะพระอาจารย์
โอ้มันเศร้า เออมันเศร้าดิจี
แม่นค่ะ
เออ
ไปหาแนวมาใส่บาตรหันแล้วค่ะ
เอา เออ
ค่ะ
เอาจะให้พรมัน
จ้า
เออ ใส่ปุ๋ยรดน้ำต้นไม้ยังได้ประโยชน์ ที่โมโหขี้โกรธจะได้ประโยชน์อะไร เห็นไหม
แม่นค่ะ
เมล็ดความดีไม่มีพิษ เมล็ดความคิดที่ผิดพิษประหัน อ่ะ บัดนี้ก็ รักกันเหมือนพี่ดีกันเหมือนน้อง ปองดองกันเหมือนญาติอยู่อย่างฉลาดอย่าขาดความสามัคคีเจริญพร
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะกราบนมัสการค่ะ
เอ่อ เอ่อเทพรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อโยม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า
สาธุค่ะ
เอ่อเอ่อเอ่อเจริญเจริญ
ค่ะ จ้า สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากพระอาจารย์สายใหม่นะคะ พี่น้องคะแนวทางของพระอาจารย์ค่ะมีห้าเก้าเจ็ด สามเก้าเจ็ด สี่เจ็ดเก้า ห้าหกเจ็ด หกสี่เจ็ด สี่เจ็ดแปดนะคะล่างมีหกแปด สองสี่กับห้าเก้า ห้าเก้านี่เป็นตัวร่องนะคะมื้อนี้พระอาจารย์เล่าเน้นให้ค่ะ วงกลมอยู่ที่ห้าเก้าเจ็ด สี่เจ็ดเก้ากับหกแปดนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะ จากพระอาจารย์สายใหม่ค่ะ จังใดก็นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากพระอาจารย์สายใหม่ด้วยนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ